อยากไปเที่ยวต่างประเทศแบบง่ายๆ ไม่อยากนั่งเครื่องไกลๆ ยกมือขึ้น เพราะทริปนี้ Thaifly Travel จะพาคุณเที่ยวสิงคโปร์ 3 วัน 2 คืน ในราคา 17,999 บาทเท่านั้น เดินทางได้ตั้งแต่กันยายน 2568 ถึงมกราคม 2569 บินหรูด้วย Singapore Airlines สบายตั้งแต่ยังไม่ถึงสนามบินกันเลยทีเดียว เริ่มทริปไปทักทายพี่เมอร์ไลออนแลนด์มาร์คประจำชาติที่ใครถ่ายรูปไม่เปียกน้ำบอกเลยว่าเก่งมาก ต่อด้วย Gardens by the Bay สวนลอยฟ้าที่ไฟสวยจนคิดว่า หรือเราหลงเข้าฉากหนังมาเวลอยู่เนี่ย ยังมีอิสระเต็มวัน อยากจะช้อปปิ้งให้กระเป๋าสตางค์ผอมลง หรือจะกินให้พุงอ้วนขึ้นก็เลือกได้เลย แถมยังได้ล่องเรือ Bumboat โรแมนติกริมน้ำ เดินชิลที่ Marina Bay Sands และห้ามพลาด ไปโยนเสียงขอพรที่น้ำพุแห่งความมั่งคั่ง เพื่อกลับมาจะได้ถูกหวยบ้างอะไรบ้างนะคะ คลิปนี้บอกเลย ทั้งคุ้ม ทั้งมัน ใครพลาดมีร้องแน่นอน รีบจองเลยที่นั่งยังว่างอยู่นะคะ